ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับในอีกไม่กี่วันที่จะถึงนี้นะครับอำเภอก็จะมีการจัดงานใหญ่ของ อำเภอสุวรรณภูมินะครับซึ่ง เป็นการร่วมแรงร่วมใจของพี่น้องประชาชนชาวอำเภอสุวรรณภูมิโดยแม่งานหลักนะครับก็คือชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอสุวรรณภูมินะครับเราได้จัดงานบุญคูณลานนะครับของดีเมืองสุวรรณภูมินะครับซึ่งกำหนดจัด วันที่สี่และวันที่ห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่จะถึงนี้นะครับเรียกว่าหลังจากการเลือกตั้งใหญ่ในพื้นที่เราเสร็จแล้วนะครับพี่น้องประชาชนก็อาจจะได้มาสนุกสนานนะครับแล้วก็มาได้ทำบุญร่วมกันนะครับซึ่งประเพณีบุญคูณลานอำเภอสุวรรณภูมิก็ได้จัดต่อเนื่องกันมาเป็นเวลานานหลายปีแล้วนะครับในวันนี้นะครับท่าน ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสุวรรณภูมินะครับซึ่งทราบว่าท่านก็เป็นลูกหลานชาวนานะครับแล้วก็ท่านชอบการเกษตรกรรมนะครับท่านได้ให้ความกรุณาในการ สมทบบุญนะครับโดยการร่วมบริจาคข้าวเปลือกนะครับให้กับทางคณะกรรมการผู้จัดงานบุญคูณลานนะครับซึ่งทางอำเภอก็จะได้รวบรวมนะครับเป็นกองบุญกองกุศลนะครับสำหรับงานบุญคูณลานของอำเภอสุวรรณภูมินั้นนะครับก็จะมีกิจกรรมที่เป็นความสนุกสนานมากมายนะครับมีพิธีเปิดที่ยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็มีการประกวดประชันโดยเฉพาะยิ่งในช่วงกลางวันเนี่ยมีประกวดส้มตำลีลานะครับมีประกวดผลิตผลทางการเกษตรนะครับมีประกวด ผ้าไหมนะครับซึ่งผ้าไหมในพื้นที่สุวรรณภูมินั้นก็ขึ้นชื่อนะครับว่ามีความยอดเยี่ยมสวยงามในระดับประเทศเลยทีเดียวนะครับรวมถึงมีประกวดร้องเพลงในช่วงเย็นเป็นเวลาแห่งความสนุกสนานนะครับแต่คอนเซปต์ในการจัดงานปีนี้นะครับต้องขออนุญาตประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบว่า ปีนี้นะครับการจัดงานที่แสนสนุกสนานและรื่นเริงเราจะปลอดเหล้า นะครับก็จะไม่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับในพื้นที่นะครับแล้วก็ ปลอดมหรสพที่มีความสุ่มเสี่ยง กับการทะเลาะวิวาทกันนะครับก็จะเน้นเรื่องศิลปะวัฒนธรรมประเพณีและก็ความสนุกสนานในเชิง วัฒนธรรมพื้นถิ่นเป็นหลักนะครับสำหรับรายได้ที่ได้จากการที่มาร่วมทำบุญและก็จำหน่ายข้าวเปลือกนะครับก็จะเข้ากองทุนการกุศลนะครับเพื่อช่วยดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่แล้วก็พัฒนาพื้นที่อำเภอสุวรรณภูมิของเรานะครับให้มีความเจริญก้าวหน้าสืบต่อไปครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องประชาชนผู้เป็นผู้มีจิตศรัทธานะครับมีความใจบุญสุนทานนะครับและก็มีความประสงค์ที่จะร่วมบุญร่วมกุศลกันนะครับอำเภอสุวรรณภูมินะครับเปิดให้ท่านได้นำข้าวเปลือกมาบริจาครวมถึงปัจจัยนะครับเป็นสตางค์ตามกำลังศรัทธานั้นมาร่วมบริจาคได้ตั้งแต่วันที่สาม กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นต้นไปจนถึงเสร็จสิ้นงานนะครับสามถึงสี่กุมภาพันธ์นะครับสองวันครับ